ขามันสั่นเลยเดินจะไม่ไหวเลย
เอ้า ขับรถเป็นด้วยบ่ ฮะ
ขับเป็น
ขับเป็นบ่ เย้ <laughs> โอ้เจ๊เขียวครับเจ๊เขียว นี่ก็จะเป็นอะไรครับชิ้นส่วนก็เขาจะให้ไปหมดเลยนะ นี่ครับ เขาจะให้ไปหมดเลยครับ ตอนนี้
ยางแตกตั้งแต่จากบ้านไปถึงกระสัง
อะไรนะยางแตกอะหมดเลย
ครับ ตั้งแต่จากบ้านไปถึงกระสัง
ขับได้อย่างเดียวขับเป็นอย่างเดียวแตกยางแตกอะไรไม่รู้เรื่องแล้วเนาะ
ไม่รู้
<laughs> อ่ะ
ขับไปให้แต่มันสายสายอ๋อไม่เป็นไรมันไม่รู้
ตอนนี้รถเกี่ยว
ถนนมันขี้เหร่ไม่ใช่รถเรามันแตก
สมาชิกใหม่กับของน้องสายันก็ขึ้นเทรลเลอร์ได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็เอามายกดาวขึ้นครับนี่ เอาดาวไปครับ
ได้ครับ
ก็ยินดีกับทีมงานหรือน้องเฮ้ย ยินดีกับส.เจริญพัฒนาด้วยนะครับ เจ๊เขียวแล้วก็น้องสายันนะ เป็นสมาชิกใหม่ครับผมก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะไปทำอะไรยังไงกัน
เดียว ไม่พอ
โอ้
แค่ไฟแท็กยังให้ไปเลยนะ
อืม
ไฟแท็ก
แตร
แตรยังให้
อืม
แตรนี่ขอได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว เอาไปใส่รถดำหน่อย
เนี่ยยังให้ไปเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ยังให้ลูกเตะไง
ลูกตีอ่ะ
ใช้ได้ไหมนี่
ใช้ได้อยู่ครับสวยอยู่อันใหม่อยู่ด้วยนะแค่ไม่ได้ใช้อันนี้กุญแจหน้า
แล้วอะไรนี่ หน้าปัด
หน้าปัด
ปัด เนี่ยยังให้ไปหมดนะ
อ๋อ นี่คือหมดยัง
มี
น่าจะนู่นหม้อน้ำอยู่หลังรถผมอ่ะ
หม้อน้ำอยู่ในหลังรถ
มีหม้อน้ำด้วย
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ตัวลูกฟักใช่ไหม
ครับ
ลูกฟักก็ให้โอ้ นี่นนนี่ ให้ไม่มีหมกเลยครับผม
นัก ไม่มีหมกครับ
ให้หมดเลยเอาไป
โอ้มันหมุนได้ป่ะนี่ อ๋อ
ใช้ได้อยู่นะ
หน้ากากก็ให้นะหน้ากาก แต่น้องสายันบอกว่าไม่เอา
ใช่
ให้หน้ากากเลย
มันไม่มีที่จะเก็บ
ให้ สายันบอกว่าไม่เอา
มันไม่มีที่จะเก็บ
มันมีที่เก็บครับที่ไปที่โน่น
เอา
บางครั้งนี้มันเต็มแล้ว
ลูกดาว ขึ้นฟ้าแล้วครับ
นี่ใช่ไหมดาวอยู่บนฟ้าเนี่ย
ดาวอยู่บนฟ้า
ยังไม่มืดเลยเห็นดาวแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่แหละเห็นดาว
ถอยเด้อถอยเด้อ
สายันบอกว่ากลัวความสูงขาสั่นเลย เดินไม่ได้เลยโอ้
ครับผม
ขึ้นสูงหน่อย
ก็ยินดีครับยินดีกับน้องด้วย เนาะ
เราเข้าไป
ก็ น้องก็ตั้งใจครับความตั้งใจของน้องเอง
ฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อยาก จะได้ ตอนนี้ก็โปรเจกต์ของน้องก็คือไปทำรถอัดฟางครับ
ฝั่งซ้าย
นะ
อ๋อเราข้ามสะพานปูนไปแล้ว
ตามที่หลายท่าน
อยู่ซ้ายมือ
คงจะรู้แล้วล่ะครับ
ถ้าเราไปจากบุรีรัมย์อ่ะ
ก็เลยมาซื้อ
เจ๊โยมีดาวอ่ะสุดที่เรือนี่ดะที่เรือ
รถเกี่ยว <laughs> คำนวณผิด
ก็ดีแล้วเนาะถ้าเรา แต่เออนี่ก็น่าจะใส่กระสังได้อยู่
อยู่ซ้ายมือเด้อครับซ้ายมือเด้อ
อย่า ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังสายันระวังหนีบเด้ออย่าอยู่ตรงบันไดเด้อ อย่าอยู่ตรงบันไดเด้อ
ลงเลยลงเลย
เดี๋ยว มันเบี้ยว โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยสลิงได้ลงเอาก่อน
ดึงไว้ก่อนเดี๋ยวหาอะไรมาผูกก่อน
เอาเชือกมัดเชือกมัด
เชือกเอาเชือกผมหน่อย
มัดไปเลยทั้งสองฝั่งอ่ะมัดฝั่งนี้ด้วยดิ
ครับช่วยกันนุ่ง
น่า <laughs> เจ๊ห้องเลยอยู่ <laughs> โอ้ย อันนี้แล้วไปเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
ครับ เข้าได้ไหม
เข้าได้อยู่
เวียงข้ามหลังคาไปเลย
ข้ามหลังคาเลย
เนาะ เพราะว่าไม่งั้นนี่ยากมากเลยพวกเรา
อันนั้นเอาปลายเชือกมัดเลยสายันตรงที่มงคล แล้วก็ปลายเชือก
ไม่เป็นไรแล้วพี่อย่างนี้แหละ
ได้ไหม นั่นเลยเอาปลายเชือกมัด เดี๋ยวผมไปเอาลวดมา ไปมัดไป
ทำด้วยถ่ายด้วย
ช่วยกัน
ผมไปเอาลวดวันนี้เชือกเยอะๆเลย เอาทุบหลายๆเลย
มันมีที่เกาะไหมพี่ มีป่ะ
นั่นแหละ ครับ
ครับ บ้านนารายใหญ่ครับ เดี๋ยวนำไปก็ได้ครับ
ไปครับเอาหน่อย
ไปถึงก็ยกลงทีเดียวเลยเนาะ อยู่แล้วแหละมั้ง อยู่แล้วแหละ หรือหาที่มัดไม่ถูก
กันพลาดกันพลาด
<laughs>
เชื่ออยู่เยอะ
โอ้สงสารผมคนแกะด้วยเถอะ
ได้กินข้าวเช้าเลย
<laughs> เหมือนกันเลย
สั่นจนนี่
<laughs> อยู่แล้วแหละ แกะด้วย แกะตัวนี้แกะอะไร
อ่ะถือว่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องขึ้นของ ก็ อันนี้ต้องรถ โอ้แต่ตัวเดินใหญ่มากเลยนะ ตัวเดินใหญ่มากครับ ไปเอาไปเปลี่ยนล้อนำให้มันให้ใหญ่กว่านี้หน่อย ให้มันเข้าทรงกันสวยเลย ตัวเดินใหญ่เนาะ ตัวเดินอ่ะ ใหญ่ดีมาก
โอ้น่ะไม้ท็อปใหญ่นู่น โอ้น่ะไม้ท็อปอีก
ก็รอลุ้นครับว่าตอนไปถึงบ้านนี่ จะยกข้ามหลังคานั้นเลยไหม
ข้ามหลังคาเลย
แต่หลังคาไม่สูงเนาะ
ราคาถูกหรือเปล่า
ไม่สูงครับ
เนี่ยเสมอหัวรถอะหลังคาใช่ไหม
ครับประมาณ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม สายัน นี่ <laughs> อย่าลืมครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ให้กับผมมงคลสาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สมาชิกใหม่ของน้องสายันครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่น้อง
เพราะว่ามันก่อนจะพาออกเจอแน่รถครับ เราเอาอย่าง รัด รัดอีกไหม รัดเอาอีก
เดินทางปลอดภัยครับผม ก็ให้ถึงบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่บ้านนะพี่น้อง
มันได้ไปแล้ว
ทำไมจะทำอะไรอีก รัดบอก ถ้าได้รัดดีก็น้อยเอา
มันจะวิ่ง มันไม่ได้ตามนาน
ถ้าได้รัดก็ดีนะ เพิ่มความปลอดภัย
ไม่ไปนะ ตัวปลอดภัย
เดี๋ยวไปเจอกันตอนลงครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ลาพี่น้อง FC ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ